โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ใน map Blox Fruits Update นะครับทุกคน ก็ผมจะมาแจกสคริปต์ Blox Fruits Auto Farm Level นะครับ ก็สคริปต์ตัวนี้จะมีคีย์นะ ผมจะสอนหาคีย์มาให้นะครับ แปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็เปิด auto ย้ายเกาะอัตโนมัติก็คือ reset นะครับ ฟังก์ชันอื่นๆนะก็มีนะครับผมก็คือครบเลยนะครับ ก็ในคลิปนี้โอเนี่ยนะผมจะมาเปิด auto farm เท่านั้นนะครับ ซึ่งมันก็มีตีมหมดเลยนะครับ ทั้งกระดูกนะครับ หรือว่าบอสอินดิตหรือว่าอ่าบิ๊กมัมหรืออะไรต่างๆนะครับ ก็ผมจะเปิดแค่ auto farm นะครับ ความเร็วในการฟาร์มของค่ายนี้นะครับ ผมก็ถือว่าจัดได้ว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้เขาอัปเดตนะครับเลเวลก็จะตันประมาณ สองพันหกร้อย นะครับของอัปเดตนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย อันนี้ก็รอสักพักนะครับ ให้เขา reset ตัวไปนั่นเอง อัปเดตวันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ก็น่าจะอัปเดตใหญ่อยู่นะครับ ก็เกือบๆอัปเดตแบบปีนึงอ่ะเออ กว่าจะอัปเดตนะครับ ผมก็เนี่ยครับความเร็วการฟาร์มก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมมาใช้กันด้วยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนนะครับจะชอบกันนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็ขอตัวไปนั่งฟาร์มแล้วนะครับ ก็บ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ลิงก์สคริปต์ผมแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ บ๊ายบายครับผม